นะครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมวครับนี่นำเสนอตัวเช็คซ่อม เมนบอร์ดตู้เย็นนะ Electrolux เป็น side by side นะครับมีเพื่อนช่างเราส่งมามีปัญหาก็คือการเปิดไม่ติดนะครับ มาดูเมนบอร์ดก่อนแล้วกัน นะเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ โอเคอาการคือเปิดไม่ติดนะครับ เห็นว่าเปิดไม่ติด ตัวนี้ก็จะมี resistor อยู่นะ 4.7 โอห์มเดี๋ยววัดดูกัน เช็คก่อน resistor ขาดเขิดอะไรไหมนะครับ resistor กับ zero ไม่สุดเท่าไหร่นะฮะไม่ได้ ฐาน on วัดคอยขึ้นก็โอเค ตรงนี้นะฮะ ตั้งคูณ1นะครับ ขึ้นก็ถือว่าไม่ขาดนะครับ ขึ้นอยู่50-60 โอห์มอยู่ก็ถือว่าขึ้นนะครับมิเตอร์มัน zero ไม่สุดเท่าไหร่ มัน10ดีกว่า ฐานมันชอบอ่อนนะบางที โอเค วัด L พวกนี้ขาดไหมนะครับ ไม่ขาดนะ ไม่ขาด แล้วก็เช็คไดโอดตรง D7 นะครับขึ้นไหมนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นสลับด้านขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะไดโอด จอน half wave นะครับ half wave ไดโอดตัวเดียว แล้วก็วัดตรง capacitor นะครับ ขึ้นไหมนะครับสลับด้านขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งไหมนะครับ โอเค ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับโอเค ขึ้น2ครั้งมีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะวัดตรง IC นะครับมาดู IC กัน IC นะครับ กับหัวกับหางนิดนึงนะครับ LNK 304 GN นะครับ โอเค 4 ฟิลเตอร์ รุ่นนี้ก็ 10 ไมโคร 400 โวลต์ 2 ตัวนะฮะ ต่อขนานกันอยู่นะฮะ ก็มีพวก triac นะครับ triac ก็เบอร์นี้นะฮะ triac ACS T อะไรเนี่ย 6 67S หรือเปล่านะครับ น่าจะเบอร์เดียวกันนะเท่าที่เห็น เบอร์เดียวกันนะครับ AF หรือ A เอ๊ะเป็น ATS นะฮะ ATST 67S นะ แต่ก็วัดโอห์มได้นะครับ ตัวนี้ ขาเกต ขึ้นนะฮะมีโอห์ม วัดมีโอห์ม ไม่0โอห์มถือว่าใช้ได้นะฮะ นี่นะ คูณ10ก็100โอห์ม ถ้า0โอห์มก็มีปัญหาเราก็วัด ขากลางครับนี่ ต้องไม่ขึ้นนะฮะ ซูมกัน ต้องลองต่อไฟดูกัน ไฟเข้า นี่เป็นสองขานี้นะฮะไฟเข้า เลี้ยงวงจรก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นกาว เดี๋ยวขอบักกี้ต่อกันนะครับ โอเคบักกี้จุดนี้แล้วนะ จุดนี้นะ กีเลยนะครับจะได้ไม่หลุดเปิดเบรกเกอร์ครับต่อผ่านโหลดนะครับ มีเสียง oscillate นะ ต้องดูก่อนว่าไฟมันทำงานตั้ง AC 250 โวลต์นะจุดนี้ วัดไฟเข้ากันนะ พอเห็นนะ โอเคไฟ AC เข้าเลี้ยงนะครับ DC 300 โวลต์ DC นี่ฮะ จ่ายต่ำ ไม่ถึง300โวลต์นะครับ ตั้ง AC out นี่นะครับตั้ง AC out นะครับตัวนี้ โอ้ขึ้นสุดสเกลเลย ไฟ AC มากวนไฟ DC นะครับ นี่นะครับ ตั้ง250โวลต์ AC ขึ้นมานี่150โวลต์นะครับ มี ripple กวนนะครับ ไฟน่าจะไม่เรียบนะน่าจะไม่เรียบการนี้ วงจรอาจจะไม่ทำงานได้นะ เดี๋ยวก่อน วัดไฟ DC ทีนะครับมีไฟค้างไหมนะไฟ300โวลต์ ไม่มีนะครับ โอเค น่าจะตัว capacitor นี้น่าจะมีปัญหานะ ดูค่ากัน10ไมโคร400โวลต์2ตัวนี้นะน่าจะไมโครแห้งนะจะต้องหา ตัวใหม่เปลี่ยนดูก่อนนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกที โอเคครับดูในกล่องอะไรนะครับมีค่านี้ เป็น22ไมโคร400โวลต์นะครับ ตัวเดิมถอดออกแล้วนะครับ โอเคครับเมื่อกี้นิ้วแรงแล้วนะครับ ขายังไม่ตัดนะ จะลองเปิดดูกัน ไม่ใช่ว่าทำงานได้หรอกเนี่ย จะได้วัดง่ายนะ DC โอเคมาแล้วครับ TVS ประมาณ280โวลต์นะครับ2จุดเท่ากัน จ่ายออก ตั้ง50โวลต์ ทางออกมีหรือยังนะทางนี้ โอ้วัดยากเนี่ย สุดท้ายต้องกลับวัดทางด้านนี้นะครับ วัดตรง Zener เนี่ยจะง่ายกว่า จุดนี้นะครับต้องมีไฟ DC นะจุดนี้ นี่นะ14 โวลต์นะ ตรง 4 ฟิลเตอร์ตรงนี้นะ35 ไมโคร 20 ไมโคร 35 โวลต์นี่นะ โอเคจ่ายนะครับ ที่เหลือก็ต้องให้ เพื่อนช่างเราไปใส่เอาใส่ดูนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับ